ชื่อนางสาวธัญธรมิ่งสมรค่ะ
ผมนายประพังกรชูชื่นกิ่งครับ
บริษัทเหรียญทองลามิทิวนะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตหลอดมีทั้งหลอดลามิเนตและหลอด extrude ค่ะ เนื่องจากนักศึกษานะคะได้เข้าไปปฏิบัติงานที่บริษัท และได้เห็นกระบวนการผลิตหลอดค่ะ ในกระบวนการผลิตหลอดจะมีกระบวนการผลิตฝาด้วยค่ะ
เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ทดแทนใช้ระบบเก่าครับ ระบบเก่าใช้คนในการทุบฝาและพับฝาทีละฝาครับ แต่เครื่องใหม่นะครับที่เราออกแบบขึ้นมานะครับ จะพับฝาด้วยระบบอัตโนมัติครับ โดยควบคุมระบบด้วย พี แอล ซี ครับผม เป็นระบบกลไกสมัยใหม่ที่ทำให้ฝาทันต่อตลาดที่ต้องการครับผม ตัวเครื่องพับฝานี้นะครับ จะทำให้โรงงานได้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ประหยัดเวลาในการผลิตนะครับ ลดต้นทุนในการผลิตที่น้อยลงครับ เพิ่มประสิทธิภาพระหว่างการทำงานนะครับ แล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุระหว่างการทำงานครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้ตลาดตอบแทนตลาดมากขึ้นครับ การต่อยอดนะครับ ต่อไปจะนำเครื่องนี้นะครับ ไปพัฒนาขึ้นให้ระบบมันดีกว่าเดิมครับ เครื่องพับฝานะครับ จะพับได้ขนาดแค่ไดสามสิบห้านะครับ ภายภาคหน้าเราจะพัฒนาขึ้นครับ ให้ได้ฝาที่เล็กลงคือฝา ห้ามิลลิเมตรครับผม แล้วก็สูงสุดก็คือฝา หกสิบ มิลนะครับผม แล้วก็ติดต่อตลาดครับ ไปตามบริษัทที่ต้องการพับฝาหลอดครับ หรือว่าผลิตฝาตัวนี้จำหน่ายทั่วประเทศครับผม แล้วก็ขยายไปทั่วโลกครับ
เครื่องพับฝาหลอดแบบอัตโนมัตินะคะ เออ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็จะช่วยลดต้นทุน แล้วก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็อาจจะตอบสนองความต้องการของเจ้าของบริษัทได้ค่ะ